I am Beachy สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ่งไทยแลนด์ Thailand Fanclub ช่องสำหรับคนที่ติ่งไทยแลนด์สำหรับคนที่ชอบประเทศไทยนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาแนะนำวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่สายเซ็กซี่ของ T-POP นะครับ ซึ่งวงนี้มีชื่อว่าวง Beachy ครับ วงนี้มีสมาชิกทั้งหมด สี่ คนคือ กีวีถุงแป้ง แพม แล้วก็ member ชาวญี่ปุ่นคือเนเน่ ซึ่งวงนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นวง T-POP วงหนึ่งที่คอนเซปต์น่าสนใจ เพราะว่าในสมัยปัจจุบันนี้เรารู้สึกว่าส่วนมากจะเห็นเกิร์ลกรุ๊ปแนวน่ารักไม่ก็เท่ๆ แต่ว่ามีน้อยมากแทบจะไม่เห็นเลยด้วยซ้ำเกิร์ลกรุ๊ปที่มาสายเซ็กซี่ในปัจจุบัน แต่วงนี้ก็คือจะเดบิวต์ในคอนเซปต์เซ็กซี่แล้วก็มารอดีกันเอ้ยมารอดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงส่วนตัว ก็ไปดู teaser เพลงมาแล้ว เพลงแรกชื่อเพลงว่า Beachy ซึ่งเพลงแรกน่าดูมากๆก็คือ เอ็ม วี ดี แล้วก็เพลงก็ปล่อยมาก่อนหน้านี้แล้ว เพลงก็ เรียกได้ว่าก็ติดหูพอสมควรเลยนะ ก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่โอเคเหมือนกันมีความรู้สึกว่าเป็นเพลงของวงที่มีคอนเซปต์เซ็กซี่จริงๆ ยังไงก็อย่าลืมพากันรอฟังเพลง Beachy ชื่อเดียวกันกับวงเลยวง Beachy เพลงเดบิวต์ก็ชื่อเพลง Beachy นะครับ ในเวอร์ชัน เอ็ม วี ที่กำลังจะปล่อยมานี้ก็จะ feat กับจาวิทด้วยนะครับ ยังไงก็รอติดตามได้เลย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ